ทักทายสบายดี เอฟ ซี ทุกๆท่านและก็สวัสดี เอฟ ซี ทางฝั่งไทย ทุกๆคนเนาะ ถึงวันนี้ก็สิได้พา ทีมงานเข้าไปดูดหนองได้มื้อนี้นะดูดห้วย เออดูดห้วยอยู่หน้าพุ่นละหน้า ไกลๆเติบพุ่นละทุกคนเลยวันนี้ถือว่าไปทีมงานหลายคน เออท่านเป็นทีมงานลานได้ เออครับพรวันหน้าได้เนาะลานหลายคนนะวันนี้นะ เราก็ไปดูดดูดหนองปลามันสิได้หรือมานสิมานหรือบ่สิมื้อนี้ติดตามไปนำกันเด้อทุกคนเด้อ นี่ทีมงานเฮาก็หลายหลายพอสมควรเนาะมื้อนี้เฮาสิใช้ โป้มดูดเอาเนาะ โอ้ทีมงานเฮาก็หลายคนอยู่เด้อทุกคนเด้อโอ้ โอ้ตอนางมีแต่ผู้หล่อๆทั้งหมดนี่ อีล่าเอ้ยเอ้ย จ๊ะเอ๋ฮ่าฮ่า อ่ะวันนี้ก็สิได้ไป ดูดปลาเนาะติดตามไปนำกันทุกคน แต่ว่าน้องเฮาดูดมันนี่ก็เป็นน้องที่ น้องบ่ใหญ่นะทุกคนน้องน้อยๆนึงนะ เดี๋ยวกำลังแห้ง <laughs> ปลาน้อยสลายอยู่ทุกคนเลยปลาน้อย ปลาใหญ่จักสิได้หลายปานนั้นเนาะ นี่ นี่กำลังแห้งอยู่ โอ้ปลาน้อยหลายอยู่ปลาน้อย น้องบ่กว้างบ่ได้น้ำอังหน่อยนึง ทีมงานเขาก็มาหลายคนก็เกม เกมทางงมปลา โอ้เท่าหลายทุกคนเลย มีเท่าหลายหอยคมหอยคมก็หลาย โอ้บ่ได้ปลาก็ได้หอยคมนี่แหละมันนี่ทุกคนเลย เด้หอยคมหลายเลย หอยคมหลายพอสมควรอยู่ ท่านได้แห้งช้ำได้ปลาคอตัวนึงเลยทุกคนเลย ปลาคอปลาเข่งงมไปน้ำดูดไปพร้อมนี่ อะไรเก็บเชื่อ อะไร
นั่งลูกย่าน่ะนั่งอยู่
นั่งนั่งท่าข้างจอกนั่งท่าอีกแล้ว ไปครับมาป่า ตอนนี้ดูดไปน้ำงมไปพร้อมทุกคนเลยโอ้ปอตะ ได้ปลาคอตัวนึงเลยปลาเข่งน้อยหลายตัวเติบ โอ้โตเจอละปลาเพิ่นนะ ปลาคอ ปลาจอ
จอโอ้เก่งอะไรเนาะได้ประจ้อ
โอ ดุขนาด
ขอใหญ่ก็ได้จ้ะ
ย่อก็ย่อจังมันนะ
ดีไม่ลูกอย่าลงมาเลย นี่ยังงับคืน
ย่อไหม
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่ นี่ตัวใหญ่ตัวใหญ่น้อยเขาคอคอ นี่ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่คอคอคอ นั่นนั่นไฟพร้อมตัวใหญ่ทักคอ นี่ละปลาน้ำน้ำมันชมนี่น้ำมันนี้ หน้าบ้านไม่ละ เอออย่ารอดเลยแม่ เด้อ ปลาปลาปลา ปลากูละ นั่นนี่มาดอเตอร์ไหม เอาเลย ว้ายทิมจะ ต้มร่นต้มนั่นแหละปลาคอนน้ำ บาท กูได้ปลาคอแล้ว
ได้มาได้แล้วบ่ปลาคอน่ะ เฮ้ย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  เป็นแห้วรุนน่ะ
เอ้า นั่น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 
ตอนนี้ลาอยู่เพียงเลย แต่พวกว่ามีตัวแบบว่า
เอ้า
เฮ้ยมึงมันมันกูไม่ได้นั่งด้วย
นั่นน่าปลากระลายตัวนึง
เลยนะ
โอ้แล้วขอใหญ่เติบทุกคนเลย
ไม่ละอาได้ โอ้ย
อยู่เตอหอนตามใต้หอนตามนี่ กี่ตมลายเลย โอ้บานได้เพิ่มบานนั่นนะ จ้ามปลาละ เฮ้ยจะกินเท้าเนาะ ตอนนี้กระบาลกำลังจ้ามปลาทุกคนเลยได้กินข้าวแล้ววันนี้ เออสายแห้งกินข้าวถือว่า จ้ามไปดำแล้วนะนี่จ้ามไปดำถือว่ายังดูดอีน้องเท่งนี้ ตอนนี้เรากำลังปิ้งปลา ก็ได้สองปิ้งทุกคนเลยปลาสีแต้ม ปิ้งปลาสีแต้ม
มีแก้วที่บอก
โอ้ สองปิ้ง
แจ่วเลยเด้อ
ปิ้งปลาเผาปลาเผาน้ำปิ้งน้ำซุปแล้วตัวนั้นทำไม
มีแจ่วป่ะป้า
โอ้
มาพี่
ตัวใหญ่ไว้ต้มกินว่ะ อันนี้จ้ามกินปั้นทุนดูสิทุกคนเลย
ล้างแล้วบ่
ทางนี้ก็กินแล้วนี่โอ้ โอ้ปลาเผากระบาลแซ่บขนาด กินปลาเผาทุกคนเอ้ยจำแจ่ว แซ่บๆเลย
มาหมักแม็กกำลัง
เอามันไปดิ
ลูกไว้
เดี๋ยวมาแน่
โอ้จามป่ารุ่นใหม่ จามป่ารุ่นใหม่คิดเบ็ดนี่ <laughs> ปีเริ่มมันสุกปลาเลยนะ บอกโอ้โหตัวไก่ตัวไฟคืบหนึ่งโลด <laughs> คัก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 ทุกคนเอ้ย ปลากระซุกไปที่พอทุกคนเอ้ยเดี๋ยวนี้นะ โอ้ตัวหอมไม่ห้อยห้อยแฮมห้อยห้อย
ต้นล่างต้นนอกแล้วก็นอก
เป็นแต่แซ่บเลย ถือว่าทีมงานเขาก็หลายคนก็อิ่มไปครึ่งนึงแล้วทุกคนเลย เออจ้ามไปพร้อมกินไปพร้อมนะ บุญท้องไปพร้อมบ้าอีลาเฮานี่จะพูดอีลาใหญ่ อีลาใหญ่เฝ้าอีลาน้อยนอนอยู่
ไม่ได้กินหรอก
<laughs> ไม่ได้กินวันนี้
มาละ มาแล้วพวกนี้
เนี่ยหลายคนอยู่ในทีมงานไหมนะ ทั้งน้องไผ่ได้หลานหลานได้ โอ้ มวนขนาดทุกคนอยู่บรรยากาศในทุ่งนา ทุ่งไห้ไปหน้าเฮานี่โอ้ยคักขนาด ลมพัดเย็นเย็น กินปูกินปลาตามธรรมชาติ
กินปลานี้ไป กินปลานี่กินปลานี่กินปลา
โอ้ โหตะบรรยากาศทุ่งไห้ทุ่งนา
โอ้ย
สะดวกสบายสบายขนาด
โอเค
อ้าว
โอ้ยเขาโทรศัพท์กูละ
ซัมมันละโซลโซลิโซดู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  เพิ่งพอ อันนั้นถ่ายคลิปอยู่ไหน
อ่าโดโดโด
จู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 
ท่านจาม
อาโค
อันขึ้นแล้วนะอันขึ้นทั้งหัวนะบอกคอ
เออ
นอน
อะไร
เออ
เรือละเก็บ
อัน ย่างย่างไปเด็กอะมันทางหันมาเฮาย่างหลายๆฮะ ไม่นอนเป็นหู
โอ้โห
หัวขา
แล้วมันคือไม่เลยนะ
เออมาแล้วนะ
ไปแล้ว
เออเอาเลย
ไปแล้ว
เอาเลย โอ้หลายปลาคอเลยปะนี่นะ
ไป
ได้ป่ะ หลายปลาคอใหญ่ทุกคนเอ้ย นี่นี่ โอ้ได้ได้ตัวหนึ่งฮะ สองตัวแล้วนี่โอ้ปลาคอใหญ่ นี่ตัวนี้ก็
เฮ้ยตรงนี้ก็เนาะ
หาเลิกไม่ใหม่
หาเรื่องยังก็
เงินมันมี
นี่
เฮ้ย
ขอลงเอง
เลิกขึ้น
ขอกิดิ
จับตัวแล้วไหมเอ้ย
เดี๋ยวนะ
นี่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  นั่นน่ะ นั่นน่ะนั่นน่ะ
ปากเขาใหญ่ละเดียวเนาะปากเขาน้อยเดียวเนาะ
ไอ้ลงไปละสามตัว
นั่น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 
เออ
เออนั่นแล้ว
โอ้หลายอยู่ได้ป่ากันเนาะสลับปลาคอน้อยกับปลาเค็งน้อย
ถ้าอ่ะ
บอลจุ่ม
อ่ะเป็นไง
ขออยู่นี่นะกิน
มันลอยแล้วนั่นนั่น
มันไม่ได้ประคอนะอย่างนี้ละ
ปลาเพิ่นกระปุกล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 ุก
มาน้องน้องน้อยน่ะนะ
เออ
นั่น น้องนี่นะ
นมมันออกเชิง
มาได้น้องมึงมา
อีได
โอ้ยมันอยู่มดอยู่น้องมาแล้วเต
สามตัวอยู่อันน่ะ เอาละสามตัวไหมเอ้ย
โอ้ปะคอไปไม่แล้วนะ ปะคอถ้าปะคอ ข้างล่างไปพระอาพุทธละที่น้ำทั้งหมดเลย อยากเรียนแล้วก็อยากจะทุกที่ตรงนี้
ชง
แก้กับโทรศัพท์
แกล้งขึ้นก็อย่าพาพี่น้ำทั้งหมด
น้ำได้ป่ะพี่พานี่ได้
แล้วยังไปแกล้งพระนั่น ถือท่าเอาคู่กับพระนั้น
แก้ไปพานะเด้อ
มาปลานะมา น้ำมันก็น้ำ
ใหม่มาก
นี่ปลานั่น
โอ้จ้าถึงแล้วถึงแล้ว
น้ำมันก็
น่ะ
ไอ้ปากหัวใหญ่นั่น
เฮ้ย
เฮ็ดเฮ็ด
ฮ่าฮ่าเจ๊โก้เองแล้ว
ไอ้กูเรียนดูไม่ได้ยัง
ปลานั่นปลานั่น
หัวห่าง
ได้ละ
หัวอยู่นี่
น้ำพุทโธก็ได้
นะฮะตัวนั้น
เอาไม่ใหม่ ลังลังมองทุกคนเอ้ย
ไปชนรถมา
เอาข้องนี่ลงไปเลย
ไป จับไปได้จากตัว
เอาลงไปที่ตมพูลงไปได้ปะคอเลย
ได้
โอ้ปลาไปเลยแล้ว
เจ๊เนี่ย
สองตัวนี่นี่นี่ ตาเล่บักนี่กะ
ได้ได้ตัวนั้นได้ได้
นี่ตัวนี้นี่นี่นี่เอา ว่าตัวนึงดิ
น่าตัวนี้พี่เจ๊เอา
เดี๋ยวละ
อันเลือด
เจ้าของ
หน้าป่า
เยอะเด้อ
โอ้ยปลาอยู่นี่ไผก็บ่เห็นนี่
ตัวใหญ่นึง ปลาคนนั้น เจ้าคู่ตัว ขอเจ้า
ไม่บ้า
นี่ทุกคนเห็นแล้วนั่น
<laughs>
อ้าวจะเต็มเต็มนะ ให้มาเต้
นี่ นี่ นี่
โอ้
นี่
เต้
นี่นี่
เต้เต้
ไปเต็มนะเออ
ได้ป่ะเจอรถไงยังมึง
อะไร
โม้นะทุกคนน้องนี่นะปลาคอหลาย ที่ก็ที่ดินเต็มตาเขาเลยทุกคนเลยทีนี้
นี่น้อยมาเจ็บมา
ดีแล้วเดี๋ยวมันจะมาหาอีก อืม
อยู่
เอาดิ
ตัวนี้ด้วย
นี่ปลาคอไงนึง
เจอคลองแล้วด้วยคลองอะไร
อ๋อปลาคอตกไงนึง
เจอเจอบ้านเจอ
ไปดู
หากินก่อน
พี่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 ปลาดินี่นี่ นี่นี่ลงนี่
โอ้ตัวที่ตก
จึ้งจึ้งโอ้ไม่ได้ลืมท่ากูก็จะไล่ตะเละ
โลตายคือ
ไล่ลืมน้ำจูลืมนะ
สิเลอร์ตัวใหญ่เลยมา
ไปล้างกระทงหน่อยล้างน้ำมาหน่อย นี่อยู่นี่ตัวนึงนี่ตัวนึงปลาน่ะนี่นี่หัวลูกน้อยลูกน้อยปลาคอ น้องนี่เอาเรื่องนี่ นี่
โอ้ตัวใหญ่แล้ว
นี่นี่นี่
นั่งอยู่ได้เห็นไหม
นี่นี่งั้นไหม อ๋อต้องยังรู้เจ้าไม่ได้ชงไม่ไหม
ตรงนี้
โอ้ยจับแขน
น่ะอะไรปะคอน่ะ นั่นนั่นนั่นดอก
คลองหมด
เออ
แม่เต็มคลองละ
เต็มคลองแล้ว
เต็มคลองละ
เจ๊เจ๊
เริ่มจะวางอยู่นะ
หาเด้หาเด้หาเด้สองตัวสองตัวที่เหลือตัวเดียวนะฮันเจอเป๊นะน้อง น้องคนนี้
ปลาสองตัวพุ่นละตัวยังไหลเดียวอยู่
เฮ้ยคลองเต็มละ
เดี๋ยวกูว่า
มุ่นขึ้นนี่เด้อ มุ่นขึ้นไปก่อน
บอกว่าว่านั่นไปเห็นโต
มาแล้ว เต็มตากู
กระบาลมีมือจับละ ทั้งตีนทั้งมือ เจ็บอยู่ เอาเว้ยขึ้นมา คอเต็มเลยคือได้เสื้อทำ เลิกงานตามแผนที่มันเป็นตามแผน
นะครับเด้อ
ลุกแล้ว
บางเคอขั้นนี่ก็มีตัวนึงนะไว้ มันมีความแบบว่านั้นนะ
มึงก็จะจับตัวมึงไงนึง
แล้วตัวเดียวว่าเห็นสองตัวตัวใหญ่ใช่ไหม
ไหนชิมเลย
เต็มนั้นละ
ปลาดอก
อะไรอ่ะตัวไหนกว่าหมูมดตัวนี้นะ ตัวได้ถึงวิทยุพายนะก็น้อยตัวนี้ใหญ่ตัวนี้ เจอนะตรงตรงนี้
ก็จับปลาก็จะมีด้วยค่ะอาดา บอก
ม้วนเกิน
ตอนนี้ก็ทีมงานเขาก็ดูดปลาดูดหนองแล้วสำเร็จทีมฮอยทุกคนเลย ปลาก็เอามาหมดซ้ำปลาคอน้อยปลาเข็งน้อยมันดิกขี้ตม เวลาสีบางแรงๆพอเราจึงขึ้นมาจึงออกมา มาเบิ่งอีมาจอบเบิ่งอี พอมันสิขึ้นนี่แต่ละปีมันเคยได้นะคนเลย มาที่บ้านเนาะเกมกาเกมเครื่อง กลับบ้านมาเนี่ยกลับบ้านเมื่อแรงมาจะมาจอบใหม่ทีมงานเราขึ้นรถไปที่หมอยมาละ โอ้ พอดีตอนสิค่ำๆหน่อยนึงทุกคนเลย
ว่าว่า ป้าย้ำน้ำน้ำแล้วจังเบิ่งเด้อ
มาครบทุกคนแล้วบ่
ละแล้ว
เออ ครบทุกคนแล้วเนาะ อีละน้อยเด็ด อ่ะ อีละน้อยจ้ะ ครบทุกคนเราก็จะได้เดินทางแล้ววันนี้เมื่อบ้านมาเนี่ย
อ้าวมาเบิ่งปลาแล้วน้อย นี่ เห็นบ่ลายบ่ห่านโด่งโด่ง
อ๋อใช่ใช่
เอาตัวง่ายตัวมันเลย
โอ้เท่าหลายเลย พอลง
บ่รู้ว่า
นี่ หลายเติบหลายเติบ
เทที่จังหวะ
ตอนนี้ก็สาวพรเพิ่นกำลังปั่นป่าแบ่งป่าให้น้องเพอเพิ่น ให้น้องไผ่อยู่เฮิรนนี่เนาะ เจ้าสาวพรก็เมื่อเฮิรนพ้นมันเวงพ้น นี่ปั่นให้ยาเพิ่นอยู่บนบึงนี่ ดูดดูดปลายาปั่นน้ำยา <laughs> นี่ โอ้ขอใหญ่เลย นี่ตัวนี้ก็ใหญ่
มันมีช้ำดีเลย เดี๋ยวอันปิ้งปลาอยู่ที่มีไม่ได้เอ็ดไม่ได้เอาหม้อไม่ได้เอาไปปลา
หลังจากปั่นกันพูดนึงแล้วมาแบ่งให้หลานๆนี่วันนี้เนาะใส่ถุงยางมากินอยู่เฮิรน
ปิ้ง ปิ้งอยู่หน้าปากกาจนเบิด
ปั่นกันกินพี่น้องเอ้ยผู้ละตัวสองตัวผู้ละต้มแจ่ว หลานไปน้ำปั่นกันกิน อ่าเขาก็ได้หลายเติบ พอได้แกงได้ต้มแจ่วอยู่เนาะ ต้มแจ่วต้มแจ่วกับโละผัก
แม่มึงเราบอก
แซ่บๆเลย
หาบอก ชอบนึงไปได้
นั่นถือว่า มาแตะดู นองดูนองกะฮอดเฮือนฮอดชาติแล้วเดี๋ยวนี้เพิ่นก็สาวพรเพิ่นกำลังแบ่งปัน ปลาให้หลานๆที่ไปนำ พอได้มาต้มแจ่วแรง สำหรับคลิปนี้ก็ถือว่าขอจบเพียงเท่านี้แล้วทุกคนเลย ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปต่อไปเด้อทุกคนเด้อ